สวัสดีครับ ผมก็ขอเป็นตัวแทนของคณาจารย์ และก็บุคลากรของมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ ในการที่จะแสดงความยินดีนะครับกับน้องๆ และก็ท่านผู้ปกครองนะครับ ที่น้องๆเองเนี่ยนะครับทั้ง 4,646 คน จากหลักสูตรในระดับปริญญาตรีของเรา 89 หลักสูตรนะครับที่มีความสำเร็จนะครับในการที่จะ เข้าศึกษาต่อนะครับในระดับปริญญาตรีในมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ ซึ่งก็จะมาเป็นลูกของพระราชบิดานะครับ ในการนี้นะครับมหาวิทยาลัยเองนะครับก็ ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องๆนะครับที่จะฟันฝ่านะครับในช่วงของสถานการณ์โควิดตรงนี้ไปพร้อมๆกัน นะครับการเรียนการสอนในช่วงนี้นะครับก็อาจจะต้องเป็นออนไลน์ไปก่อนนะครับแล้วสุดท้ายนะครับเราก็คงที่จะน่าจะสามารถมาเรียนได้นะครับในศาลายานะครับเพื่อความปลอดภัยสูงสุดของน้องๆนะครับหวังว่าจะได้พบกันนะครับขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ